หนึ่งในคำถามที่จุกอกในชีวิตผมที่สุดนะครับ ก็คือคำถามที่ว่า ชีวิตนี้เราจะมีบ้านอยู่ไหมนะครับ เป็นคำถามที่แฟนผมเองนะครับ ถามอยู่เป็นประจำนะครับ มันเป็นคำถามที่จุกอกผมมากๆเลยนะครับ เพราะว่าผมทำงานมาเกือบทั้งชีวิตนะครับ ประมาณ ยี่สิบ ปี หรือจะเรียกว่า ยี่สิบ กว่าปีก็ว่าได้นะครับ ไม่มีบ้านอยู่นะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ บางคนอาจจะคิดนะครับว่าอายุขนาดนี้ ซึ่งผมก็ประมาณสัก สี่สิบ กว่าๆแล้วนะครับ โดยปกติคนทั่วๆไปนะครับ อายุ สี่สิบ กว่าๆเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีบ้านอยู่กันแทบทุกทุกคนแล้วนะครับ แต่ผมนะครับ อายุ สี่สิบ กว่าๆตอนนี้นะครับ ไม่มีแม้บ้านที่จะอยู่เป็นของตัวเองเลยนะครับ เพราะอะไรนะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับ จริงๆสมัยที่ผมเริ่มทำงานใหม่ๆนะครับ ผมค่อนข้างจะมีความเชื่อนะครับ คือผมเคยไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าบ้านเนี่ยมันเป็นหนี้สินนะครับ ไม่ใช่ทรัพย์สินนะครับ ตอนนั้นผมก็มีความเชื่อที่ฝังใจนะครับว่าการมีบ้านเนี่ยมันเป็นหนี้สินนะครับ ผมก็เลยมองว่าบ้านเนี่ยการที่มีบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยมันเป็นหนี้สินนะครับ ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์หรือรายได้อะไรนะครับ ผมก็เลยไปศึกษาแล้วก็ไปสะสมการลงทุนอื่นๆมากกว่านะครับ ซึ่งก็คาดหวังนะครับว่ามันจะสร้างรายได้ที่สามารถเกษียณให้ได้ในอนาคตนะครับ แต่ผมกลับมองผิดไปนะครับ เพราะว่าตีความตีโจทย์ไม่แตกนะครับ จนณปัจจุบันนะครับ ผมบ้านที่ผมอยู่มันไม่ใช่บ้านของผมเองนะครับ เป็นบ้านอของที่พ่อแม่ผมสร้างขึ้นนะครับ ก็เลยจะเรียกได้ว่ามาอาศัยอยู่ก็ว่าได้นะครับ คิดแล้วก็น่าเสียดายนะครับ ในช่วงชีวิตการทำงานของผมเนี่ย จะถือว่ามีโอกาสพร้อมก็ก็ว่าได้นะครับ ในการที่จะมีบ้านอยู่สักหลังนะครับ เนื่องจากว่าตอนนั้นฐานเงินเดือนผมเนี่ย ถ้าจะกู้ซื้อบ้านหรือว่ากู้เงินมาปลูกบ้าน ก็สามารถทำได้อย่างสบายเลยนะครับ เนื่องจากตัวผมเนี่ยมีที่ดินพร้อมอยู่แล้วนะครับ ที่สามารถทำเรื่องกู้เพื่อปลูกบ้าน แล้วก็หรือไม่จะไปซื้อบ้านที่เขาปลูกไว้สำเร็จแล้วก็ได้นะครับ แล้วก็ทำเรื่องผ่อนเอานะครับ ซึ่งสามารถทำได้อย่างไม่ยากไม่เย็นอะไรนะครับ แต่มาณปัจจุบันนะครับ ผมไม่ได้ทำงานประจำแล้วนะครับ เป็นเกษตรกรเต็มตัวนะครับ การที่ เอ่อจะไปยื่นกู้ปลูกบ้านอะไรเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ เนื่องจากว่าไม่ไม่ได้มีหลักฐานการเงินอะไรที่ชัดเจนนะครับ การที่จะไปยื่นกู้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะอนุมัติยากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันจึงเป็นที่มาของคลิป ที่ผมจั่วหัวไว้นะครับว่า ทำงานมาทั้งชีวิตนะครับ แต่สุดท้าย ไม่มีบ้านจะอยู่นะครับ ซึ่งมันก็ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ ซึ่งตอนนั้นผม เอ่อ เข้าใจอะไรแบบผิดๆนะครับว่าบ้านคือหนี้สินนะครับ จริงๆแล้ว บ้านเนี่ย มันจำเป็นต้องมีนะครับสำหรับผมแล้วนะครับในความคิดนะครับ การที่เรามีครอบครัวเนี่ยและการมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งให้ครอบครัวเราอยู่พักพิง ในที่ดินของเราในอาณาเขตของเราเนี่ย มันจำเป็นต้องมีสำหรับครอบครัวของเรานะครับ เพราะว่าการที่เรา ไปอยู่บนที่ดินของคนอื่น หรือไปอาศัยของคนอื่นเขาอยู่เนี่ยในอายุที่มากแล้วอย่างผมเนี่ยมันก็เกิดความที่ไม่มั่นคงนะครับ เนื่องจากว่า มันก็ไม่ได้ บ้านของเราเองนะครับ การไปอยู่อาศัยอะไรมันก็ต้องเอ่อ มีความเกรงใจนะครับทำอะไรได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยว่า การที่เราจะเข้าใจหรือตีความอะไรเนี่ย เราควรจะเข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับ อย่าเข้าใจผิดแบบผมนะครับ เหมือนกับว่าเราไปศึกษาหรืออ่านข้อความหรือกูรูอะไรต่างๆ แนะนำนะครับ กลับไปตีความว่าหรือเข้าใจไปเองนะครับ ว่าบ้านคือหนี้สินนะครับ ซึ่งมันจะเป็นหนี้สินจริงๆนะครับ มันก็ เราขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยทำอะไรเกินตัวหรือเปล่านะครับ ถ้าเราไปกู้แล้วก็ซื้อมาแล้วก็ผ่อนในราคาแพงๆจนเอ่อเป็นภาระให้เราผ่อนไม่ไหว อันนั้นก็ถือว่า เป็นหนี้สินที่เราต้องแบกรับไว้นะครับ แต่ถ้าเรา ทำปลูกสร้างเพื่อที่อยู่อาศัยพอเพียงเอ่ออยู่ใน ระดับที่เรารับไหวเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยอมรับได้นะครับ แล้วก็เป็นบ้านเพื่อสำหรับที่อยู่อาศัย ให้กับลูกให้กับเมียของเรานะครับ เพราะว่าการมีบ้านเนี่ยมันก็ ทำให้เราเนี่ยมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับทำอะไรก็ มันเหมือนคนมีหลักมีฐานนะครับ การที่เราเอ่อวัยอย่างประมาณผมเนี่ย สี่สิบกว่าๆแล้วนะครับ การที่เราไม่มี บ้านเป็นของตัวเองหรือว่า ที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างเป็นของตัวเองมันก็มันเกิดอาการเคว้งคว้างเหมือนกันนะครับ บางครั้ง ทำให้ มองตัวเองเหมือนกันว่า มัวแต่ไปทำอะไรอยู่นะครับ ว่าทำไมถึงไม่ตัดสินใจเลือกปลูกบ้านตั้งแต่ตอนสมัยที่ยัง เอ่อ ทำงานใหม่ๆนะครับ ตอนนั้นถือว่ามีกำลังแล้วก็ความพร้อมค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ แต่กลับเลือกที่จะสะสม เงินเดือนละไม่กี่พันนะครับ กับหุ้นและกองทุนนะครับ ซึ่งมันก็ ดีนะครับ แต่ว่า มันไม่เพียงพอ กับ วัยเกษียณอย่างผมนะครับ แล้วซ้ำร้ายนะครับ มันก็ ถึงวัยที่ผม ทางบริษัทเขาไม่ได้จ้างแล้วนะครับ ก็หมดอกจะเรียกได้ว่าหมดโอกาสที่จะ เข้าสู่สินเชื่อที่จะนำมาปลูกที่อยู่อาศัยแล้วนะครับ ก็คือทางเดียวที่ผมตอนนี้ที่จะปลูกบ้านได้นะครับ ก็คือ ทำการเกษตรนะครับ แล้วก็ ค่อยๆ เหลือถ้ามี เงินเหลือในแต่ละเดือนนะครับ ก็สะสมไว้นะครับ พอครบถึงปีนะครับ ก็ค่อยๆปลูกสร้างขึ้นมานะครับ อย่างเช่นปีนี้ อ่ามีเงินสักแสนสองแสนก็อาจจะขึ้น ถมดินไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะขึ้นโครงขึ้นหลังคาไว้ก่อนนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ปีต่อๆไปก็ค่อยก่อกำแพงไปนะครับ ตอนนี้แผนที่ผมคิดจะปลูกบ้านก็วางแผนไว้เป็นแบบนั้นซะมากกว่านะครับ เพราะว่าดูแล้วโอกาสที่ ผมจะเอาที่ดินไป เข้าธนาคารเพื่อขอสินเชื่อปลูกบ้านเนี่ย มันก็เป็นไปค่อนข้างที่จะได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมก็อยากจะทำคลิปนี้ออกมานะครับ มาเล่าให้เพื่อนๆ อ่า เพื่อนๆได้ฟังนะครับว่าการมีบ้านเนี่ย ใครจะมองว่าเป็นหนี้สินก็อันนั้นก็เป็นความเชื่อหรือความรู้ของแต่ละบุคคลนะครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้าเรามีครอบครัวเนี่ยมันมีความจำเป็นนะครับ ที่จะมีที่อยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ ให้ครอบครัวเราได้อยู่ได้อาศัยนะครับ มันค่อนข้างที่จะ เอ่อมีผลต่อใจของเราเองนะครับ เพราะว่าครอบครัวเนี่ยพออายุมากแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะมีบ้านอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ พอไม่มี อย่างกรณีอย่างครอบครัวของผมนะครับ ก็คือณตอนนี้สถานะปัจจุบันนะครับ ก็อาศัยอยู่กับบ้านของพ่อแม่นะครับ ซึ่งมันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ณตอนนี้ครับ คือพ่อแม่ของผมเนี่ยมีบ้านอยู่สองหลังนะครับ ก็คือ มีบ้านหลังแรกที่เขาสร้างไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นไม่กี่ปี ทางพ่อแม่ผมเนี่ยเขาก็ไปสร้างเป็นร้านขายของนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่บ้านหลังแรกที่เขาสร้างนะครับ เขาไปนอนอยู่ที่ร้านค้านะครับ ส่วนบ้านอีกหลังเนี่ยมันก็เลยเป็นบ้านที่ ไม่มีคนอยู่นะครับ ก็เลยเป็นจังหวะที่ ตัวผมเนี่ยออกจากงานแล้วก็ไม่มีบ้านอยู่นะครับ ก็ถือว่ายังโชคดีอยู่นิดๆนะครับ ก็ ก็จำเป็นนะครับ ก็ต้องอาศัยอยู่ไปก่อนนะครับ แล้วรอจังหวะฟ้าดีมีเงินเก็บนะครับ ก็ วางแผนไว้ว่าจะค่อยๆปลูก บ้าน ตามกำลังเงินที่ผมมีนะครับ ในหลังที่ไม่ใหญ่มากจนเกินไปนะครับ ค่อยๆสร้างนะครับ ผมคิดว่า ห้า ปี สิบ ปีถ้า ผมตามแผนที่ผมวางไว้ ผมก็น่าจะมีบ้านอยู่ในประมาณอายุ ห้าสิบกว่าจนถึง หกสิบ นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดส่วนหนึ่งของผมนะครับ ที่ไปเข้าใจความหมาย ผิดๆนะครับ ว่าบ้านคือหนี้สิน ผมก็เลยณเวลานั้น การทำงานณเวลานั้นของผม ผมก็เลยไม่สนใจที่จะซื้อบ้านและปลูกบ้านเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ใครที่ ฟังคลิปนี้แล้ว ยังไม่มีบ้านก็ ลองฟังไว้เป็นตัวอย่างเป็นข้อมูลในการพิจารณาตัดสินใจในการมีที่อยู่อาศัยไว้เป็นของตัวเองนะครับ ถ้ามีกำลังแล้วมันไม่เกินกำลังเรามากจนเกินไปก็ สามารถมีได้นะครับ แล้วก็ต้องคำนึงอย่างหนึ่งนะครับ ว่าเวลาเรากู้เงินมาปลูกบ้านเนี่ย มันเป็นเงินที่จะต้องผ่อนในระยะยาวนะครับ ตั้งแต่ สิบถึงสามสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ก็ ฟังคลิปนี้ไว้เป็นข้อมูลนะครับ เผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในอนาคตนะครับ ผมก็เล่าในส่วนประวัติหรือประสบการณ์ที่ผมผิดพลาดในการ ที่ไม่ตัดสินใจมีบ้านและที่อยู่อาศัยนะครับ ก็เลย มาบั้นปลายก็เงินรายได้อะไรของเราเนี่ยของผมเนี่ยมันก็น้อยลงไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ คิดอะไรไม่ได้มากนะครับ ก็ต้องอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ค่อยๆเก็บแล้วก็ค่อยๆสร้างนะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องหลังใหญ่เหมือนที่คิดฝันไว้ตอนแรกๆแล้วนะครับ ขอแค่มีบ้านอยู่หลังเล็กๆนะครับ ไว้ให้ครอบครัวมี ร่มเงาบังแดดบังฝนแค่นั้นผมก็ พอใจแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ทำขึ้นมา ไว้ให้เพื่อนๆเป็นแง่คิดนะครับ ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ถ้าชอบก็ยังไงฝาก กดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ใครคิดเห็นต่างยังไงก็ไม่ว่ากันนะครับ แสดงความคิดเห็นได้เต็มที่เลยนะครับ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ก่อนนะครับ ฝนมาแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ